วันนี้ครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์อ้างนะครับว่าเดี๋ยวจะนำรูปข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเนี่ยครับไปแขวนที่ด้านหน้าสตช.ครับ หลายคดีที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมาปรากฏชื่อนายตำรวจหลายนายที่ถูกอ้างถึงว่าอาจจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหลายนายหลายคดีด้วยกันครับ ล่าสุดครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมยืนยันนะครับว่าเดี๋ยววันนี้ครับจะเดินทางนำรายชื่อของข้าราชการตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ไปแขวนไว้ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับคาดว่าจะเดินทางไปถึงที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนเวลา สิบนาฬิกาครับ โดยจะนำรายชื่อที่จะเปิดเผยครั้งแรกเนี่ยสิบหกรายชื่อเนื่องจากว่าแผ่นป้ายที่นำไปเนี่ยมีพื้นที่ไม่พอนะครับเพราะว่าต้องมีการแปะหลักฐานประกอบด้วย โดยนายอัจฉริยะอ้างนะครับว่ารายชื่อที่เปิดเผยวันนี้ก็จะมีตั้งแต่ระดับอดีตผบตรครับลงไปจนถึงร้อยตำรวจโทซึ่งบางนายก็เป็นตำรวจที่เคยมีข่าวปรากฏชื่ออักษรย่อมีส่วนพัวพันกับเว็บพนันซึ่งก็จะเปิดรายละเอียดทั้งหมดทั้งชื่อนามสกุลและสังกัดด้วยนะครับเพื่อที่จะเชื่อมโยงให้เห็นว่าเกี่ยวข้องกับเว็บพนันใดบ้างครับ ขณะเดียวกันก็ยืนยันนะครับว่าตัวเขาเองนี่ไม่กลัวที่จะถูกฟ้องกลับนะครับเพราะว่ามีหลักฐานโดยรายชื่อตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ทั้งหมดจริงๆนี่คุณอัจฉริยะบอกว่ามีเป็นร้อยชื่อครับแต่ว่าชุดแรกเอาแค่นี้ก่อนนะครับประมาณสักสิบหกรายชื่อ ก่อนหน้านี้ครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ออกมาบอกกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันนะครับว่าการนำป้ายรายชื่อตำรวจมาแปะไว้ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้แต่ว่าถ้าไปดูเจ้าตัวหรือคนที่เสียหายนี่ก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องได้เหมือนกันนะครับหากไม่ได้ทำจริงหรือไม่ได้ผิดตามที่มีการกล่าวอ้างพร้อมกับย้ำด้วยนะครับว่าทุกคนก็มีหน้าที่เป็นของตัวเองครับ